ลูกศิษย์ครูบาไก่ไปร้องกับกองปราบขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและพฤติกรรมของครูบาไก่ด้วยครับ วันนี้นางสาววาสนาหรือว่าอิคคิวโยมอุปถากที่ออกมาแฉพฤติกรรมของครูบาไก่ได้นำพยานปากสำคัญรวม3คนเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและพฤติกรรมของครูบาไก่ประธานที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวาบุรพารามในจังหวัดขอนแก่น โดยนำภาพถ่ายและคลิปรวมทั้งเอกสารการโอนเงินไปมอบให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ขณะที่ผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินก่อสร้างวัดป่าปฐมเทวาบุรพารามและตัวแทนคณะกรรมการชุดแรกที่ก่อตั้งวัดได้เข้ายื่นหนังสือกับสำนักพุทธจังหวัดขอนแก่นเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจกรณีเรื่องทองคำหนัก188 บาทที่ชาวบ้านร่วมทำบุญมีการหล่อพระเรียบร้อยแล้วจำนวน64องค์และครูบาไก่ก็นำไปเก็บไว้แต่ไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ใดคาดว่าน่าจะเก็บไว้ในตู้เซฟ อย่างไรก็ตามทางสำนักพุทธจะนำข้อมูลที่ได้ไปตรวจสอบนะครับผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรทางคณะสงฆ์จะเป็นผู้พิจารณาดำเนินการตามระเบียบพระธรรมวินัยต่อไปครับ